พุทธาภิเษก สุดยอดปาฏิหาริย์ครั้งนี้นะครับ ก็เป็น จังหวะชีวิตที่ดี ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้มานะครับ อ่าก็มีเหตุปัจจัยที่ทำให้ได้มา แล้วก็ อย่าง ก็รู้สึกว่ามาแล้วก็ได้ฟังธรรมอย่าง เช้า กลางวันแล้วก็เย็นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ได้เติมสัมมาทิฏฐิ เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็เหมือนเหมือนมันเหมือนได้มาชาร์จพลังนะครับ ได้กลับมาดู จุดเริ่มต้นที่เรียกที่ว่าเป็นของชาวอโศก ก็คือปฐมอโศก ได้มา รู้จักกับญาติธรรม เก่าๆที่นี่ แล้วก็ได้มาพบปะกับ ญาติธรรมที่เคยคุ้นเคยกัน แต่ว่าไม่ไม่ ไม่ได้เจอกันบ่อยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาเจอแล้วรู้สึกว่าเหมือนว่า ทำให้มีกำลังใจที่จะ ที่จะเดินก้าวต่อไปอีกนะครับ ในในทางเส้นนี้ ก็ยังมาฟัง เทศของพ่อครูอีกเมื่อวานนี้ แล้วก็ วันก่อนที่ผ่านมาว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่พวกเราได้มาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เราได้มาเจอกัน แล้วก็ทุกคนก็มาต่อ ต่อภพต่อภูมิของตัวเองนะครับ อย่างทุกคนมาที่นี่ก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน แล้วก็ตัวผมเองก็มีจุดมุ่งหมายที่ไม่ต่างกันจากคนอื่น ผมเชื่อว่ากลุ่มนี้มิตรนี้กลุ่มมิตรดีกลุ่มนี้แหละที่จะพาชีวิตผมนี่ให้ก้าวไปสู่ จุดที่ สมความมุ่งมา่ได้สูงที่สุดเท่าที่จะ ตัวเองจะมีความสามารถสูงสุดที่จะก้าวไปถึงตรงนั้นได้ครับ